สวัสดีครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับเจอกับผมอีกแล้วกับหนุ่มหน้ามนคนบ้านนาครับเพื่อนๆครับวันนี้มาอัปเดตกันนิดนึงนะครับในส่วนของ Honda Civic FC ปี 18 นะครับเครื่อง 1.8 รุ่น EL 141 แรงม้าครับเพื่อนๆครับและมีแค่ 2 คันเป็นสีเทาหรือว่าเกรย์นั่นแหละครับ ออกเป็นโทน ม่วงๆหน่อยๆนะเข้มๆอย่างนี้ครับเพื่อนตัวนี้เป็นตัว EL นะครับก็เกือบจะท็อปสุดแล้วนะครับไฟหน้าเป็น โปรเจคเตอร์นะครับเป็นซีนอนนะครับ ส่วนไฟตัดหมอกก็เป็นซีนอนทั้งหมดนะเพื่อนนะ หน้ากระจังโครเมียมขนาดใหญ่เป็นเอกลักษณ์ของรุ่นเขานะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูแต่ละคันนะครับว่าในส่วนของเลขไมล์แล้วก็ สภาพตัวรถเป็นยังไงและที่สำคัญ ผมบอกเลยว่าราคาว้าวมากเพราะว่าราคาเพิ่งปรับลงนะครับอ่ะไปดูคันนี้ก่อน คันนี้เป็น สตาร์ทเครื่องให้ชมเลย เป็น push start นะเพื่อนนะ push start เหยียบเบรกแล้วก็กด1ครั้งนะครับ เสียงเครื่อง โอเคมากนะครับ ภายในนะครับเป็นส่วนของรุ่น EL นะครับจะเป็นจอทัชสกรีนนะครับทัชสกรีนขนาด7นิ้วนะถ้าจำไม่ผิดนะเพื่อนนะ ก็ในส่วนของเลขไมล์คันนี้จะอยู่ที่ 158,739 กิโลสวยมาก โครงสร้างทั้ง2คันสวยทุกคันนะภายในนะครับ ปี 18 นะครับ ก็จะมี2เฉดก็คือสี เบจก็คือสี เขาเรียกว่า เทานะครับก็คือสีเบจนั่นแหละสีเป็นเบาะหนังนะโรงงาน แอร์เย็นเพลงเพราะทุกคันนะ ในส่วนของ ตัวรถเองนะครับเบาะ ส่วนของคนนั่งเนี่ยเป็นไฟฟ้านะเพื่อนนะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงไฟฟ้า นะครับ สวยครับ ดูด้านหลังคันนี้ ก็ สีสะอาดงามตานะครับยังไม่ได้คลีนนิ่งนะครับในเบาะนี้ยังไม่ได้ทำอะไรนะครับ คันนี้น่าใช้ครับ เลขไมล์ 150,000 เดี๋ยวผมมาบอกกทเอา ดูในส่วนของ ห้องเครื่อง เครื่องเดินนิ่งมากคันนี้นะครับเพื่อน เนี่ย7กไก่ทบเท่า8712นะครับ ถ้าใครหาอยู่ ทักมาได้เลย อ่ะ น็อตยังไม่ได้แกะนะครับทุกอย่าง เดิมหมด เดิมๆเลย และฟังเสียงเครื่องครับ ปิ๊งมากคันนี้ ปิ๊งเลย อาจจะได้เก็บงานก็คือส่วนของกันชนหน้าเพื่อนนะมี ตำหนิอยู่แต่พวกนี้มีใบเคลมอยู่แล้วครับเพื่อนไม่ต้อง ตกใจนะครับอ่ะมาดูฝาท้าย ฝาท้ายจะกดที่ฝั่งประตูนะเพื่อนนะประตูคนขับกดแช่ไว้3 วิ มันก็จะเด้งอัตโนมัติ ขึ้นมาอย่างนี้ นะครับ สองคันนี้สวยทุกคันนะ เนี่ยฮะ เดิมๆหมดเลยยางอะไหล่ครบนะครับ ในส่วนคันนี้น่าใช้ครับ และ คันที่สองเพื่อนนี่เลย7กช3728 3728กันชนหน้าไม่มีร่องรอยนะครับ ไม่มีร่องรอย อ่ะเดี๋ยวไปดูภายในกันเลยคันนี้ เดี๋ยวสตาร์ทให้เพื่อนๆได้ฟังเสียงเครื่องกันเลยนะ พุชสตาร์ทนะครับ อ่ะคันนี้ เสียง ลูกรอก สายพานนะ ดังหน่อย นะครับอันนี้ก็ เราขายตามสภาพอยู่แล้วในส่วนนั้นเราไม่ได้ จัดการให้ถ้าผมเชียร์คันแรกเนาะอ้าวดูคันนี้แต่ว่าเลขไมล์มัน ได้น้อยก็คือ 127,176 กิโลที่ใช้ไปนะเพื่อนนะ ลูกเล่นก็เหมือนกันครับรุ่นเดียวกันปีเดียวกันนะครับ แอร์ออโต้ เป็น dual air ก็คือสามารถแยกซ้ายขวาได้อ่ะ มาดูเอกสารชัดเจนนะครับ ปี 18 เครื่อง 1,800 141 แรงม้าลำดับที่ 1 นะทั้ง2คันเลยนะเพื่อนๆนะ คันนี้ได้กุญแจมา2ดอกนะครับ2ลูก อ่ะ มาดูฝั่ง ข้างคนขับ <coughs> สภาพการใช้งานพอๆกันครับ ภายในยังกลิ้งอยู่เลยนะครับ โดยเฉพาะท่านสุภาพสตรีนะจะชอบรุ่นนี้มากนะครับถ้าสนใจก็รีบทักมามีแค่2คันเอง นะครับ ไป ฟังเสียงเครื่องกัน เนี่ยมันมี เสียงลูกรอกน่าจะเป็นตัวตั้งสายพานมัน มีเสียงนิดนึงนะเพื่อนนะ แต่น็อตเดิมนะครับ คานเดิมหมด คานเดิมหมด ฟังเสียงครับ จะมีเสียงอยู่นิดนึงคันนี้นะ คันนี้นะ7กช3728เดี๋ยวไปดู ฝาท้าย โดยสภาพโดยรวมทั้ง2คันนะครับ ด้านหน้าด้านหลังนะครับ เดิมหมดเลยนะฮะเห็นไหม ยางอะไหล่เครื่องมืออยู่ครบนะครับ สี รอยอาร์คเป๊ะ ของห้างเดิมๆนะครับ ถือว่า2คันนี้ เป็นรถที่น่าซื้ออีก2คันนะครับ ก็ในส่วนของคันนี้ก็เก็บ งานน้อยหน่อย มีอันนี้มีรอยนะครับ น่าจะมีอะไรล้มทับใส่ อันนี้มีใบเคลมแน่นอนนะครับ เก็บให้นะครับ ก็ในส่วนของ2คันนี้นะครับ ราคาเท่ากันนะครับ และที่สำคัญเพื่อนๆครับ จากราคา 659,000 บาท ตอนนี้เหลืออยู่แค่ 599,000 บาทครับ 599 ครับเพื่อนๆครับ ปี 18 ใครสนใจทักมา 0830105050 สำหรับคลิปดีๆแบบนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ